ครูครับผมสรุปมีทั้งหมด 6 กิ่งนะฮะ กิ่งสองกิ่งแรกครับจะเป็นคุโรมิสุนะฮะนี่ฮะ กิ่งแบบนี้นะครับ นะฮะไปถึงอาจารย์ต้องริดใบทิ้งนะฮะคุโรมิสุเนี่ยมีทั้งหมด ก็คือได้ 2 กิ่งแล้วครับเดี๋ยวผมแถมไปกิ่งหนึ่งเป็น 3 กิ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็จะเป็น อีลักกี้ อีลักกี้นี่ครับผม แต่เดี๋ยวผมต้องริดตอนห่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดกิ่งออกบ้างนะฮะตัดกิ่งนี้ออกนะกิ่งเล็กเนี่ยมันจะเป็นกิ่งคู่ไปเงี้ยครับผมเนี่ยมีสองมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งตุ้มนะฮะสองตุ้มนะก็เท่ากับมีอีลักกี้สองกิ่งเป็นสี่แล้วนะฮะ แล้วก็ จะเป็น มอนต้าครับผม นะฮะมอนต้าเบนเตเน่นะครับผม เนี่ยฮะอีกหนึ่งกิ่งเป็นห้ากิ่งนะครับ แล้วก็ กิ่งสุดท้ายจะเป็น เบนซิโตเนโรนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับกิ่งนี้นะ ครับ นี่ผมตัดไปให้นะครับผมทั้งหมด 6 กิ่งนะครับอาจารย์